อันยองสวัสดีค่ะ และแล้วก็ได้เดินทางกลับเชียงใหม่ไปหาเด็กๆกันนะคะ มาถึงสนามบินเด็กๆก็วิ่งเข้ามาหาอาป้าใหญ่เลยนะ ไม่ได้เจออาป้านานก็เลยคิดถึงครับ เด็กชายคังจูนเขาก็อ้อนพ่อใหญ่เลยจ้า ปกติก็จะถามหาแม่ตลอดนะคะ อาป้ามานี่ลืมออมม่าไปเลย แต่ก็ยังให้ออมม่าอุ้มอยู่นะครับ ขึ้นรถยังไม่ทันไรนะ ก็ขอกินข้าวเกรียบที่หิ้วมาจากกรุงเทพ เป็นข้าวเกรียบปลานะคะ คังจุนก็คือชอบกินมากๆ ไม่เสียแรงที่หอบขึ้นเครื่องมานะครับ ตอนนี้ก็พาคุณลุงแล้วก็คุณยายมากิน เป็นร้านลาบนะคะทุกคน มาเชียงใหม่ก็ต้องกินลาบนะคะ พ่อบ้านตอนแรกก็แบบอุ๊ยดูน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย เป็นลาบดิบนะคะ แต่พ่อบ้านชอบเฉยเลยทุกคน บอกว่ารสชาติอร่อยไม่น่ากลัวเหมือนหน้าตานะคะ ปกติพ่อบ้านจะชอบกินแบบเป็นเหมือนซอยจุอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยากบอกว่าไม่ได้กินลาบแบบอร่อยอร่อยแบบนี้นะคะ ใครอยู่ภาคเหนือก็จะรู้เนาะว่ามันอร่อยมากกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ภาคอีสานเขาก็จะเรียกก้อยเนาะ แต่ว่าที่ภาคเหนือเขาจะใส่แบบเครื่องเทศด้วยนะ ยุนนาก็กินเป็นเอ่อซี่โครงหมูทอดนะคะ แล้วก็ปีกไก่ทอดจ้า ยุนนาก็ชอบนะคะ กินกับข้าวเหนียว กระติบข้าวเหนียวที่นี่ก็คือน่ารักมากๆเลย กินข้าวเสร็จก็ออกเดินทางกันได้ครับ เด็กๆก็คือไม่ยอมนั่งกับอาม่านะ นั่งกับอาป้าทั้งสองคนเลย ตอนนี้ก็ชวนลุงไปเที่ยวค่าเฟ่ช้างนะคะ พอดีอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่เท่าไหร่นะ เลยขึ้นแบบเกษดาดอยไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ร้านนี้ส่วนมากคนไทยจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ จะมีแบบต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเที่ยวกันส่วนใหญ่ แม่รู้จักร้านนี้ก็เพราะคุณเจนเป็นคนแนะนำนะคะทุกคน คุณเจนบอกแม่แพนลองพาเด็กๆไปเที่ยวดูนะอะไรอย่างเงี้ย เห็นรีวิวแล้วแบบวิวดีสวยนะคะ แต่ว่าคุณเจนก็ยังไม่เคยมานะทุกคน แม่ก็เลยชิ่งมาก่อน ที่ร้านกาแฟนะคะ หน้าร้านเขาก็จะมีแบบอาหารน้องช้างด้วยนะคะ มีกล้วยแล้วก็อ้อยนะคะ เราก็หยอดลงไปเลยนะคะ ตะกร้าละหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคน ก็หยอดลงไปแล้วก็สามารถแบบเอาไปให้น้องช้างได้เลยนะคะ ยูนาไม่เจอกันนานรู้สึกว่าจะผอมลงแล้วก็ดูสูงขึ้นนะคะ ใกล้จะเป็นสาวแล้วจ้า พ่อบ้านก็บอกยูนาสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เริ่มจะโตเป็นสาวแล้วก็จะแบบหน้าตาเปลี่ยนนิดนึง เขาก็จะมีจุดนะคะ ให้อาหารช้างแล้วก็สามารถถ่ายรูปได้นะคะ เด็กๆก็คือชอบมาก โซจูนก็คือตื่นเต้นนะคะ ได้ให้อาหารช้าง แต่ก็มีความแบบกล้าๆกลัวๆนะคะ ไม่กล้ายื่นให้เท่าไหร่ ถึงจะกลัวแต่ซอจูนก็ชอบนะคะ ให้แบบอาหารช้างไม่หยุดเลยจ้า น้องช้างก็คือกินเก่งมากทุกคน ซอจูนเป็นเด็กเรียบร้อย แต่ว่าถ้าได้เห็นแบบ สัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ นางจะชอบแล้วก็ไม่กลัวเลยนะ แตกต่างจากคังจูนนะคะ เป็นเด็กดื้อเด็กซน แต่ว่าพอมาเจอช้างทุกคนไม่ยอมลงเลยนะคะ ให้อัปป้าแบบอุ้มตลอด มีความรู้สึกว่าชอบคาเฟ่นี้มากๆนะคะ เป็นคาเฟ่ช้างน่าจะที่เดียวแล้วก็ที่แรกในเชียงใหม่เลยนะคะ วิวภูเขาก็คือดีสุดๆเลยนะ ใครที่มาเที่ยวอะไรอย่างงี้นะคะ มีพี่แกร็บพาแบบ ลูกค้าคนจีนมาเที่ยวด้วยนะคะ ทุกคน เขาก็เหมาลำมานะ ประมาณแปดร้อยบาทนะคะ สองชั่วโมงทุกคน ที่นี่เขาก็มีบริการถ่ายรูปให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะเซลฟี่อะไรอย่างงี้เนาะ พี่พนักงานเขาก็ถ่ายให้จ้า แล้วแล้วคังจูนก็ให้อาหารช้างสำเร็จนะคะ เสร็จแล้วก็มาล้างมือนะคะ มีที่แบบล้างมือให้เรียบร้อย ส่วนน้องยูนาก็ลงมาเซลฟี่กับน้องช้างนะคะ ตัวนี้น่ารักมากแล้วก็เชื่องนะคะ เขาบอกให้เอางวงกอด เขาก็ทำตามนะคะทุกคน ซอจูนก็แอบกล้าๆกลัวๆ ส่วนคังจูนนี่ไม่กล้าลงเลยค่ะ ไม่กล้าเข้าใกล้ช้างเลยนะคะ <laughs> อยากบอกว่าน้องช้างมีความแบบกอดแรงมากๆนะ แอบตกใจนิดนึงนะคะ แต่น้องน่ารักมาก นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคาเฟ่ค่ะ คือแบบร่มรื่นธรรมชาติสุดๆ อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะ ว่าที่นี่มีชื่อว่า Elephant Farm นะคะทุกคน เมนูเขาก็คือมีเยอะมาก แต่ละเมนูราคาจะไม่เกินแบบหนึ่งร้อยนะคะ อาจจะมีแบบเมนูที่แบบพิเศษนิดนึงก็จะมีแบบร้อยกว่าบาทอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าไม่แพงจนเกินไปนะคะ ถ้าเป็นกาแฟจะราคาไม่แพงนะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มแบบสมูทตี้หรือว่าแบบปั่นราคาก็จะแพงนิดนึงค่ะ มีพวกพาสต้าอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบคาโบนาร่า น้องยุนนาอยากกินแต่ว่าหมดแล้วค่ะก็เลยสั่งเป็นเฟรนช์ฟรายของโปรดของเด็กๆนะคะ ส่วนคังจูนก็กินเป็นไอศครีม พ่อบ้านก็กินเป็นกาแฟนะคะ ซอจุนก็คือชอบมาก เพราะว่าถ้าตอนอยู่เกาหลีก็จะชอบกินเฟรนช์ฟรายของแมคโดนัลล์นะคะ มาไทยก็คือแมคโดนัลล์แถวบ้านไม่ค่อยมีนะ แถวจอมทองเนาะ ต้องเข้าในเมืองนี้ ก็เลยกินเฟรนช์ฟรายร้านไหนก็คือชอบนะคะ คังจูนก็คือกินได้คุ้มสุดๆนะคะ รอบนี้กินแบบไม่เหลือเลยครับ อาป้าก็คือแบบตกใจปกติอยู่เกาหลีก็กินบ้างไม่กินบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินทิ้งกินขว้างแต่ว่ามาไทยกินหมดทุกเม็ดครับ บรรยากาศข้างๆร้านนะคะ ก็จะมีแบบที่นั่งชิงช้าแบบนี้ด้วย เหมาะสำหรับการนั่งถ่ายรูปแบบชิลๆค่ะ ยายปิกวันนี้เขาก็แต่งตัวแซ่บมากๆนะคะ ไม่เจอกันนานคุณยายเขาดูสวยขึ้นนะคะทุกคน ดูผอมเพรียวลงด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะคะ สามารถมองลงไปข้างล่างได้นะ ก็จะเห็นวิวภูเขา แล้วก็จะเห็นคน นั่งช้างลงไปนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีบริการแบบเช่าเสื้อนะคะ เหมือนเป็นเสื้อกะเหรี่ยง แล้วก็ขี่ช้างค่ะ ขี่ช้างแบบเดินชมธรรมชาตินะคะ แต่แม่ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะ ใครที่สนใจก็ลอง search ดูใน Google ได้ค่ะ มีรีวิวแบบเพียบเลยนะคะ วิวก็คือดี ดีต่อใจมาก รู้สึกแบบสดชื่นสุดๆ น้องช้างเขาก็แบบน่ารักนะคะ น้องช้างเขาก็คือรู้งานมากๆนะ ถ้ามีแบบแขกมาถ่ายรูปเขาก็จะแบบว่าเก๊กท่าตามที่ เจ้านายสั่งได้นะคะ ใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมาค่าเฟ่ช้างนะคะ ดีต่อใจสุดๆ เที่ยวเสร็จก็ได้เวลากลับกันได้ครับ โอ้โห เดินขึ้นตลิ่งแบบแทบหอบเลยนะคะ ก็พาพ่อบ้านมาแวะบ้านป้านะคะ เพราะว่าที่บ้านป้าเขาก็จะมีแบบลำไยด้วยนะคะ พ่อบ้านชอบมาก นึกว่าจะไม่ทันลำไยออกซะแล้วนะคะ ลำไยสดๆจากต้นนะคะ ก็จะมีความกรอบแล้วก็หวานมากๆนะ อร่อยชื่นใจ ถ้าได้แช่แบบแช่ตู้เย็นนะ จะอร่อยกว่านี้อีกนะคะ ซอจุนก็ชอบมากๆ ตอนแรกไม่ค่อยชอบกินลำไยเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะชอบกินมะม่วงมากกว่านะคะ นั่งคุยกับป้าสักพักนะคะ เราก็พากันกลับบ้านจ้า มาถึงบ้านก็หางานให้พ่อบ้านทำค่ะ ประกอบตู้นะคะ เดินมาหลังบ้านก็เจอน้องทุเรียนค่ะ สั่งจากในเพจนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็สุกแล้วก็ส่งจริงด้วยนะคะ มาถึงแม่ก็แกะดูก่อนเลยทุกคนมันแบบว่าแกะง่ายมากๆ ลูกเล็กแต่ว่าเนื้อเยอะสุดๆเลย หมดกล่องนี้ก็คงต้องสั่งมาเพิ่มนะคะ จะได้แจกญาติๆไปคนละหนึ่งลูกค่ะ คือลูกเล็กแต่ว่าเนื้อแบบมีแบบมีทุกที่เลยนะคะ ลูกนี้ก็ได้ตั้งหลายพูเนี่ยทุกคน เต็มถ้วยเลยทุกคนก็คือคุ้มค่ามากๆ นี่นะคะ เดี๋ยวชิมให้ดูรสชาติหวานหอมอร่อยนะ ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะคะ มีความแบบครีมมี่ครีมมี่พ่อบ้านชอบมาก น้องยุนนาก็กินนะคะ ปกติไม่ค่อยชอบกินทุเรียนนะ แต่ว่าอันเนี้ยกลิ่นไม่แรงนะคะ คือตอนนี้นะคะ ครอบครัวเราก็คือกินทุเรียนเก่งกันทุกคนเลยจ้า วันนี้คุณตาก็มาหานะคะ ก็ได้กินทุเรียนด้วย คลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ